วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในโรงงานอุตสาหกรรม และการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกำหนดหน่วยงานรับผิดชอบ โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ดำเนินการร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ตรวจประเมินออนไซต์ในสถานประกอบกิจการขนาดใหญ่ และสถานประกอบกิจการที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ณ ห้องประชุมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมล ทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าตรวจเยี่ยมหน่วยงานก่อสร้างที่พักคนงานในจังหวัดสกลนคร เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการและส่งเสริมให้นายจ้างจัดสวัสดิการที่พักคนงานให้สะอาดถูกสุขลักษณะ ดังนี้ หนึ่ง นายบุญธรผาน้อย รับเหมาก่อสร้างโกดังเก็บเครื่องสำอาง มีลูกจ้างสัญชาติไทย สิบ คน สอง นายชัชวาล อินไผ่ รับเหมาก่อสร้างเตาถ่านพรีเมียม มีลูกจ้างสัญชาติไทย สิบ คน วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมล ทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวพรสิริ ศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าตรวจสถานประกอบกิจการแบบสุ่มตรวจออนไซต์ ร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนคร สำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสกลนคร สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร สาธารณสุขอำเภอและรพสตในพื้นที่ กรณีมีการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในโรงงานอุตสาหกรรม โดยให้สถานประกอบกิจการจัดทำแบบทดสอบตนเอง ไทยสต็อปโควิดพลัส วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมล ทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวภัทรมน ชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีรับมอบเสื้อผ้าและเครื่องบริโภคให้แก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ และการตรวจเยี่ยมการฝึกอบรม โดยมีนายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีมอบในครั้งนี้ วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร หัวหน้าทำงานพร้อมคณะทำงานเข้าตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เข้าร่วมจำนวน สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองกระบอกราชอุทิศวิทยา สอง โรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์ สาม โรงเรียนนาแก้วพิทยาคม คณะผู้ตรวจประเมินได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร หัวหน้าทำงาน พร้อมคณะทำงานเข้าตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ แห่งดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านนาจาร สอง โรงเรียนบ้านหนองแคนสหราชวิทยา สาม โรงเรียนบ้านหนองปาน้อยสุทธเรืองศิลป์ สี่ โรงเรียนชุมชนโนนหอมไผ่ล้อม ผลการตรวจประเมินเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยคณะผู้ตรวจประเมินได้ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประเด็นดังต่อไปนี้ การจัดจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจ การเบิกจ่ายงบประมาณ การกำชับการดำเนินการการรับคำร้องของเจ้าหน้าที่ การทำงานช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยนายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรม เป็นประธานการประชุม ผ่านระบบวิดีโอทางไกลคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางวสิทธีวรรณพงษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำร่างแผนปฏิบัติการด้านแรงงานจังหวัดสกลนคร พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาแผนของหน่วยงาน และเสนอข้อคิดเห็นวิเคราะห์ โดยนางณัฐกิตาดาหาร แรงงานจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร ศาลากลางหลังใหม่ ชั้นหนึ่ง วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะทำงาน เข้าตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม แห่ง ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านเปือยทานตะวันพิทยาศัพท์ สอง โรงเรียนบ้านบ่อแกใหญ่มิตรภาพ สามสิบหก สาม โรงเรียนบ้านภูสะคาม ผลการประเมินเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยคณะผู้ตรวจประเมินได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาดำเนินการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขอรายงานผลการดำเนินการสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบ เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน หกพันห้าร้อยสี่สิบ คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทางไลน์ สิบเอ็ด กลุ่ม มีผู้รับรู้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ทางเฟซบุ๊ก หนึ่งเฟซ มีผู้รับรู้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์ หนึ่ง เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ แปดร้อยสอง คน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน